สวัสดีครับ บลจ.กรุงศรีขอนำเสนอ สอง กองทุนลดภาษีนะครับสำหรับในกองทุนแรกกองทุนเปิด Global Brand Equity ปันผลเพื่อการออม KFGBRANSSF กองทุนนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นหลุมหลบภัยนะฮะในสภาวะที่เศรษฐกิจหรือตลาดเนี่ยมีความผันผวน โดยที่ลงทุนผ่านตัว Master Fund Morgan Stanley นะครับโดยได้รับ Morning Star เนี่ยห้าดาวด้วยกันนะฮะสำหรับคอนเซปต์ของกองทุนนะฮะคำว่าแบรนด์เนี่ยไม่ใช่แบรนด์เนมนะแต่หมายถึง brand loyalty ลูกค้าเนี่ยซื้อแล้วก็ซื้ออีก โดยที่กองทุนก็จะไปลงทุนในบริษัทนะที่มีสินค้าและบริการเนี่ยที่มีรายได้สม่ำเสมอ เป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวัน อาจจะเป็นปัจจัยสี่หรือไม่ใช่ปัจจัยสี่ก็ได้นะครับณปัจจุบันลงทุนอยู่สาม sector หลักๆด้วยกัน sector แรกก็คือ consumer staple สินค้าอุปโภคสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับตัวอย่างเช่น Reckitt Benckiser นะครับทำพวก Durex Dettol นะครับ พี แอนด์ จี ทำ Head and Shoulder กลุ่มที่สองคือเทคโนโลยีแต่จะเป็นเทคโนโลยีที่มีรายได้สม่ำเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์อย่างเช่นตัว Microsoft หรือว่าตัว Visa กลุ่มที่สาม sector ที่สามจะเป็น Healthcare นะครับก็จะมีรายได้ที่สม่ำเสมอเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นตัว Baxter ก็คือทำน้ำยาล้างไตนั่นเองนะครับและนี่ก็คือโฉมหน้าของตัว Top สิบ นะครับซึ่งเราก็จะเห็นทั้งบริษัทแล้วก็แบรนด์สินค้าสินค้าเหล่านั้นนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเราคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะฮะแล้วเราก็อาจจะเคยซื้อสินค้าและบริการของบริษัทและก็สินค้าเหล่านี้ด้วยนะครับ เอาล่ะสิ่งที่เราพูดมานะครับเกี่ยวกับเรื่องความสม่ำเสมอเนี่ยมันก็นำมาสู่ในเรื่องของกำไรนะกำไรที่บริษัทเหล่านี้เนี่ยสามารถทำได้นะครับซึ่งถ้าเราดูจากภาพเนี่ยกำไรที่กองทุน KFG Brand ไปลงทุนเนี่ยจะเป็นแท่งสีน้ำเงินนะครับเทียบกับกำไรของตลาดหุ้นโลกเนี่ยก็จะเป็นแท่งสีฟ้านะฮะจะเห็นได้ว่าศักยภาพในการทำกำไรเนี่ยก็สูงกว่าแล้วที่สำคัญก็คือมีความเสถียรภาพมากกว่าด้วยนะครับเราลองดูมาทางด้านขวาๆเนี่ยหลังจากที่เกิดโควิดเนี่ยเราเห็นเราเห็นไหมฮะว่ากำไรของสีฟ้าเนี่ยตลาดโลกเนี่ยปรับตัวลดลงไปค่อนข้างเยอะนะแต่ว่ากำไรของตัวกองทุน KFG Brand เองนะที่เขาไปลงทุนเนี่ยปรากฏว่าปรับตัวลดลงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ตลาดแล้วก็นักลงทุนเนี่ยให้ความสนใจตอนนี้เป็นอย่างมากก็คือความเสถียรภาพความมีเสถียรภาพของกำไรนะซึ่งมันก็นำมาสู่ในเรื่องของผลตอบแทนที่มีเสถียรภาพเช่นเดียวกันกองทุนนี้เปิดมา สิบ เก้า ปีนะปรากฏว่าเป็นบวกได้ สิบเจ็ด ปี ติดลบแค่ สอง ปีเท่านั้น ในปีนี้ก็ยังเป็นบวกนะครับ ผลตอบแทนที่ท่านเห็นเนี่ยของกองทุนจะเป็นสีน้ำสีน้ำเงินนะครับ เทียบกับตัวดัชนีหุ้นโลกเนี่ยจะเป็นสีฟ้า จะเห็นว่าหลายๆ ครั้งที่สีฟ้าติดลบเนี่ยนะฮะสีน้ำเงินเนี่ยติดลบน้อยกว่า หรืออาจจะเป็นบวกได้ด้วยซ้ำไปนะครับ และนี่ก็จะเป็นตัวผลตอบแทนของกองทุน เค เอฟ จี Brand นะฮะอันนี้เราใช้ตัวที่เป็นกองทุนเปิดมานำเสนอเพราะว่ายาวกว่านะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วก็บริหารเหมือนกันนะครับ จะเป็นแท่งสีเหลืองเทียบกับตัว benchmark ก็จะเป็นสีสีเทานะครับ ผลตอบแทนตามตารางด้านล่าง หนึ่ง ปี สาม ปี หรือว่าตั้งแต่จัดตั้งกองที่ท่านเห็นเนี่ยอันนี้คือเฉลี่ยต่อปีนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าก็ทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวต่อมาครับจะเป็นกองทุนที่ สอง คือกองทุนเปิดกรุงศรี Global Technology Equity เพื่อการเลี้ยงชีพนะครับ KFGTECHRMF ก่อนที่จะเข้าสู่ตัวกองผมจะพูดถึงความน่าสนใจของหุ้นกลุ่มเทคก่อนนะครับ ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยผลตอบแทนสีส้มนะคือดัชนีผลตอบแทนของ เอส แอนด์ พี ในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมา ซึ่งจริงๆแล้ว เอส แอนด์ พี เป็นดัชนีหนึ่งที่แข็งแกร่ง outperform มากๆนะฮะแต่ปรากฏว่าแท่งสีส้มที่ท่านเห็นเนี่ย เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ return ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากหุ้นกลุ่ม tech แล้วก็หุ้นกลุ่ม e-commerce นะจะเห็นได้ว่าเราจะเห็นได้ว่ากลุ่ม tech เนี่ยมันเป็น mega uptrend ของตลาดหุ้นอย่างแท้จริงนะครับซึ่งผลตอบแทนที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เกิดจากการ speculate เลยนะฮะมันเกิดจากพื้นฐานเกิดจากกำไรที่มันเติบโตขึ้นจริงๆนะครับเราลองดูภาพนี้นะฮะสีเหลืองคือกำไรของหุ้นกลุ่ม tech สีดำคือตัว เอส แอนด์ พี โดยทั่วไปนะฮะเราย้อนกลับไป ห้า ปีเช่นเดียวกันเนี่ยนะผลตอบเอ่อเราให้กำไรเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย เท่ากันนะจาก หนึ่งร้อยเนี่ยนะสีเหลืองคือคือกลุ่ม tech เนี่ยขึ้นมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด การเติบโตสูงมาก ในขณะที่สีดำ เอส แอนด์ พี ทั่วไปจาก หนึ่งร้อย ขึ้นมาเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้า เท่านั้นเองนะครับจะเห็นได้ว่ากลุ่ม tech เนี่ยสามารถเติบโตได้สูงกว่าจริงๆคำถามต่อมาก็คือแพงไปแล้วหรือยังนะครับปีนี้เราอาจจะเห็นกองทุนหุ้นกลุ่ม tech เนี่ยขึ้นมากัน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถามว่าแพงไปแล้วหรือเปล่าเราจะดูแต่ราคาไม่ได้เราจะต้องดูในแง่ของตัว พี อี ratio ด้วยนะครับเพราะมันจะเป็นการสะท้อนในเรื่องของตัว E ก็คือตัว earning ด้วยว่ามันเติบโตไปด้วยนะครับในภาพที่ท่านเห็นผมเอา พี อี ratio ของหุ้นกลุ่ม tech หารด้วย พี อี ของตลาดหุ้นโลกนะครับก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้มันอยู่ที่ถ้าจากกราฟที่ท่านเห็นนะมันคือ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าระดับ พี อี สูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือพรีเมียมนะพรีเมียมที่หุ้นกลุ่ม tech เนี่ยมันแพงกว่าดัชนีโลกโดยทั่วไป ถ้าถามว่าแพงไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้แพงเลยนะฮะเทียบกับตัว outlook พื้นฐานทุกอย่างที่มันดีและเหนือกว่ามากๆเนี่ยนะณปัจจุบันพรีเมียมแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ไม่ได้แพงจนเกินไปสำหรับในแง่ของตัวกองทุนเรานะฮะเราลงผ่านตัว T. Rowe Price Global Technology Equity Fund ซึ่งณปัจจุบันก็ได้รับ Morningstar สี่ดาว สำหรับในส่วนของ character ของกองทุนนะครับกองทุนจะเน้นปัจจัยลงทุนจากปัจจัยพื้นฐาน ลงทุนหุ้นแบบ bottom up นะฮะไม่ยึดติดดัชนีนะฮะตัวตัวอุตสาหกรรมไหนในในกลุ่ม tech ไม่ดีก็ลงน้อยหรือไม่ลงนะครับตัวไหนดีก็สามารถลงได้เยอะๆ แล้วในแต่ละตัวเนี่ยก็จะลงที่เรียกว่า high conviction หรือว่าระดับความเชื่อมั่นสูง ก็อาจจะลงน้ำหนักแต่ละตัวเนี่ยอาจจะเยอะระดับหนึ่งนะครับโดยที่กองทุนเองก็จะไปเฟ้นหาบริษัทนะฮะที่มีการเติบโตที่สูง ซึ่ง tech อะเติบโตสูงอยู่แล้วนะฮะกองทุนก็จะยิ่งไปหาบริษัทที่เติบโตสูง โดยที่เน้นบริษัทที่มีตัวสินค้าใหม่ๆ ที่เป็น new technology นั่นเองนะครับที่จะสร้างการเติบโตให้กับทางบริษัท และนี่ก็คือพอร์ตการลงทุนณปัจจุบันนะครับเป็นราย sector โดยที่ทางกองทุนเองเนี่ยน้ำหนักที่ลงเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับเทียบกับตัว benchmark ก็คือจะเป็นสีฟ้าณปัจจุบันลงอยู่ด้วยกันสาม sector ใหญ่ๆนะฮะก็คือตัวซอฟต์แวร์อินเทอร์เน็ตแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์นั่นเองนะครับและนี่ก็คือโฉมหน้า top สิบ นะครับของหุ้นที่ถืออยู่ณปัจจุบันผมคงไม่ลงรายละเอียดนะครับแต่ว่ากล้าพูดได้เลยว่าแต่ละตัวเนี่ยถือว่าเป็น global leader นะเป็นผู้นำในตลาดโลกแทบทั้งสิ้น ผมเชื่อว่านักลงทุนเองก็คุ้นหูคุ้นตากับชื่อเหล่านี้เป็นอย่างดี รวมทั้งนะฮะเราอาจจะเป็นผู้ใช้สินค้าและบริการของบริษัทเหล่านี้ด้วยนะครับและนี่ก็คือตัวผลตอบแทนของกองทุนของตัว Master Fund นะครับจะเป็นแท่งสีเหลืองนะฮะเทียบกับตัว Benchmark จะเป็นสีขาว เอส แอนด์ พี สีเทา แล้วคู่คู่แข่งก็คือจะเป็นในส่วนของตัวแท่งสีน้ำเงิน และนี่ก็จะเป็นผลตอบแทนของตัวกอง KFG Tech ซึ่งเราใช้กองทุนเปิดเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าผลตอบแทนยาวกว่า แต่ว่าบริหารเหมือนกันนะครับผลตอบแทนของเราจะเป็นแท่งสีเหลืองเทียบกับตัว Benchmark ก็คือจะเป็นแท่งสีเทานะครับซึ่งผลตอบแทนตารางด้านล่างที่ท่านเห็นเนี่ยอันนี้จะเป็นเฉลี่ยต่อปีเลยนะครับก็จะเห็นได้ว่าอย่างในช่วงปีนี้นะถ้าไปดู year to date เนี่ยกองทุนก็ปรับขึ้นมาก็เยอะพอสมควรเลยนะประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ผมคิดว่าสำหรับกลุ่มเทคเองก็สามารถที่จะไปได้ต่อนะครับและนี่ก็คือสองกองทุนแนะนำนะครับเพื่อใช้ในการลดภาษีสำหรับของบลจ.กรุงศรีสวัสดีครับ